Welcome to StartWithWai Podcast Podcast ที่จะช่วยคุณจุดสตาร์ทความคิดและแรงบันดาลใจ
ทำความรู้จัก RFM Model เพื่อใช้บริหารความสัมพันธ์กับลูกค้า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ StartWithWai Podcast คุณอยู่กับผม ไวยธนาวัฒน์มาลบุภา ผู้ร่วมก่อตั้งไพรซ่าครับ episode นี้นะครับ ผมจะมาเล่าถึงวิธีในการดูแลลูกค้าของคุณนะครับ ซึ่งลูกค้าเนี่ยแน่นอนเนาะในหลาย ๆ ธุรกิจนะครับ เป็นหัวใจหลักเลยเนาะนะครับว่าเราเองเนี่ยจะดูแลลูกค้าของเราได้อย่างไรนะครับ ไม่ว่าธุรกิจของคุณนะครับจะเป็นธุรกิจแบบ B2C นะครับ Business to Consumer นะครับที่เป็นลูกค้าเป็นเชิงรายย่อยนะครับ เช่นคุณขายของ e-commerce ขายของออนไลน์นะครับ คุณมีลูกค้าเป็นพัน เป็นหมื่น เป็นแสนคนนะครับ คำถามคือคุณจะบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้า เป็นแสนคนเหล่านั้นเนี่ยได้อย่างไรที่จะทำให้ลูกค้าของคุณเนี่ยประทับใจนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นธุรกิจแบบ B2B นะครับ ที่คุณเอง ขายสินค้าหรือบริการเนี่ยให้กับธุรกิจ ลูกค้าอาจจะมีไม่ได้เยอะเป็นหลักเป็นหมื่นเป็นแสนคนนะครับ แต่ลูกค้าก็เป็นหลักร้อยหลักพันนะครับทำยังไงดีนะ คุณถึงจะ บริหารความสัมพันธ์กับลูกค้าที่มีคุณค่าที่สุดกับธุรกิจของคุณให้ได้ คุณจะแบ่ง segment ลูกค้าของคุณแล้วโฟกัส ไปที่ลูกค้าที่สร้างคุณค่าให้กับองค์กรของคุณที่สุดได้อย่างไรนะครับ วันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ผมจะมาเล่าให้ฟังใน episode นี้ที่ผมจะชวนทุกๆท่านนะครับ ไปทำความรู้จักกับ RFM Model นะครับ โอเค RFM Model เนี่ยนะครับ ผมได้เรียนรู้รู้จักมันครั้งแรกเมื่อประมาณสักน่าจะ 10 ปีที่แล้วเลยทีเดียวนะครับ ตอนที่ผมเรียน ปริญญาโททางด้านการตลาดนะครับ ผมเรียนตอนนั้นเนี่ย RFM Model เนี่ยมันใช้ในเรื่องของการทำสื่อโฆษณานะครับ เวลาเราจะทำสื่อโฆษณาออกไปสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ เช่นเป็น TVC นะครับ นักโฆษณาเนี่ยก็ต้องมีการคิดแล้วว่า เอ๊ะ โฆษณาของเราเนี่ยจะ target ไปที่ลูกค้ากลุ่มไหน ของแบรนด์นะครับ เป็นลูกค้าที่ เคยซื้อสินค้าบ่อยแค่ไหน เป็นลูกค้าที่เพิ่งซื้อสินค้าเราไปหรือเปล่า เป็นลูกค้าที่เป็น big spender คือโอ้โหมีกำลังซื้อมากๆหรือเปล่า แบบนี้เป็นต้น อันนั้นเป็นครั้งแรกที่ผมได้เรียนรู้นะครับ เดี๋ยววันนี้มาเจาะลึกกันว่า เอ๊ะ จะเอา RFM Model ไป apply ใช้ในการบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้ายังไงนะครับ ทีนี้ไปทำความเข้าใจ RFM กันนะครับ มีตัวอักษรภาษาอังกฤษ 3 ตัวนะครับ ตัวที่ 1 ตัว R นะครับ มันย่อมาจากคำว่า recency นะครับ recency ก็คือ ล่าสุดเนี่ยครั้งล่าสุด ที่ลูกค้ารายนั้นนะครับ มีปฏิสัมพันธ์หรือว่าซื้อสินค้าหรือบริการกับคุณเนี่ยนะครับ ครั้งหลังสุด นะครับ เมื่อไหร่ นะครับ คือความสดใหม่นั่นเองนะครับ ลองกางออกมาดูยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติ ธุรกิจที่คุณทำอยู่นะครับ มีลูกค้าทั้งหมด 100 รายนะครับ แล้วก็คุณต้องลองเข้าไปดูเนาะว่าโดยเฉลี่ยละ 100 รายเนี่ยนะครับ แต่ละธุรกิจเนี่ย ความสดใหม่ที่ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำที่มาซื้อล่าสุดกับคุณเนี่ยนะครับ มันไม่เท่ากัน นะครับ ลูกค้าที่recency สูงที่สุดอันดับหนึ่งเลยเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็นคนที่เพิ่งซื้อวันนี้เลยนะครับ แล้วคนที่มี recency น้อยสุดเลยก็คืออาจจะน่าจะเคยซื้อครั้งหลังสุดไปเมื่อประมาณสัก 3 ปีที่แล้ว ตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไปแบบนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือตัวที่ 1 คือ recency นะครับ ตัวที่ 2 frequency ก็คือความบ่อยนะครับ ลูกค้ารายหนึ่งๆเนี่ย ซื้อสินค้าหรือบริการจากคุณบ่อยแค่ไหนนะครับ คุณก็ต้องลองมาแบ่งดูนะครับว่า นะครับแต่ละคนมีความบ่อยมีความถี่แค่ไหน ก็ต้องมีการเก็บข้อมูลนะครับ ของลูกค้าถึงความถี่ในการซื้อด้วยนะครับ ตัวที่ 3 ตัว M นะครับย่อมาจากคำว่า monetary นะครับหรือก็คือตัวเงินนั่นเองว่า มูลค่า ของการซื้อเนี่ยที่ผ่านมาของลูกค้ารายหนึ่งๆเนี่ยนะครับมีมูลค่าใหญ่แค่ไหนนะครับในแต่ละตัวนะครับก็คือทั้ง 3 ตัวนี้เนี่ย R recency F frequency M monetary นะครับ RFM เนี่ยนะครับ ให้แบ่งเป็นสกอร์เป็นคะแนนนะครับเป็นคะแนนตั้งแต่ 1 ถึง 5 นะครับแปลว่ามันเหมือนมีการให้เป็นป้ายคะแนนนะครับมีการแปะ label ลูกค้าแต่ละคนของคุณนะครับยกตัวอย่างเช่นลูกค้าทั้ง 100 รายนะครับคุณก็ต้องมาให้สกอร์ให้คะแนนก่อนลูกค้ารายที่1นะครับคะแนนของ Recency เนี่ยเป็นเท่าไหร่เป็น 1 หรือ 2 หรือ 3 4 หรือ 5 นะครับเป็นต้นนะครับลูกค้าที่ได้คะแนน 5 จาก Recency แปลว่าลูกค้าที่โอ้โหเพิ่งซื้อจากคุณยังสดใหม่มากๆเลยนะครับ ตัวที่ 2 Frequency ถ้าได้คะแนน 5 แปลว่าโอ้โหซื้อถี่สุดๆเป็นกลุ่มลูกค้าที่ซื้อถี่มากๆแต่ถ้าได้ Frequency 1 ก็แปลว่าอาจจะซื้อแค่ครั้งเดียวแล้วก็หายต่อมไปเลยแบบนี้เป็นต้น ส่วน monetary ถ้าได้คะแนน 5 ก็แบบแปลว่าเป็นโอ้โหเป็น big spender มากๆ ซื้อกับคุณล็อตใหญ่ๆ มากๆเลยนะครับที่ผ่านมานะครับแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าแต่ละรายของคุณนะครับสมมติ 100 ราย แปลว่าลูกค้าแต่ละท่านก็จะมีการได้คะแนน RFM แตกต่างกันไป บางคนอาจจะได้ คะแนนแบบ 555 นะครับ 555 นี่คือเป็นลูกค้าขั้นเทพของคุณเลย ที่คุณต้องดูแลให้ดีเลยนะครับ เพราะว่าเป็นคนที่ 1 สดใหม่ล่าสุดเพิ่งซื้อสดสดร้อนๆ frequency ก็บ่อย ซื้อบ่อยด้วย นอกจากซื้อบ่อยไม่พอยังเป็น Big Spender ด้วย อันนี้คือลูกค้า 555 ที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดของธุรกิจคุณที่คุณต้องดูแลให้ดีเลยนะครับ นะครับ อันนี้เป็นยกตัวอย่างเช่น กลุ่มที่1นะครับ เป็นการ segment เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอย่างนี้ฮะว่า RFM model เนี่ยนะครับ มันช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะแบ่ง segment นะครับ ของกลุ่มลูกค้าของคุณออกเป็นกลุ่มย่อยๆได้นะครับ ถ้าคุณมีลูกค้า100คน แปลว่าจริงๆแล้วคุณไม่จำเป็นต้องมีกลยุทธ์ในการบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้าทั้ง 100 รายแบบเดียวกัน แต่ให้คุณนะครับ RFM เนี่ยมันจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถแบ่ง ลูกค้าออกเป็นกลุ่มย่อยๆ ย่อยๆ ย่อยๆ นะครับ ตาม 3 ตัวแปรหลักที่สำคัญกับธุรกิจของคุณนั่นเองครับ นะครับตะกี้ผมยกตัวอย่างกลุ่มที่ 1 ไปให้ละ 555 นะครับ แปลว่า 555 นี้คุณต้องดูแลใกล้ชิดเลยแหละนะครับ ต้องมี Account Manager ดูแลเป็นอย่างดีเลยแหละนะครับ ดูแลเขาเป็นอย่างดีนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งอาจจะเป็นกลุ่มเช่น 355 นะครับ สมมุติ 355 3 ก็คือว่า Recency ได้ 3 นะครับ แปลว่า เขาเองเนี่ย ความสดใหม่อาจจะไม่ค่อยสดใหม่เนาะนะครับ หายไปนะครับ แต่จริงๆเขาเนี่ยซื้อบ่อยกับคุณ แล้วเขาก็เป็น big spender กับคุณ แปลว่าอันเนี้ย action คุณก็ต้องคิดละ ว่าเฮ้ยลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยเป็นลูกค้าที่ต้อง pay attention เหมือนกันนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขาเป็น big spender นะครับ เป็นคนที่มีคุณค่ากับธุรกิจของคุณได้เบอร์ 5 จาก monetary นะครับ แล้วก็ซื้อบ่อยด้วย แต่หลังสุดนี่หายไป ก็ต้องเกิดคำถามละว่าลูกค้ากลุ่มนี้ เราธุรกิจของเราจะทำอย่างไรดีนะ ถึงจะ activate หรือกระตุ้นให้เขากลับมามีปฏิสัมพันธ์ กลับมามีธุรกิจ กับคุณ อย่างต่อเนื่องต่อไปให้สดใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ หรือว่าจะเป็นกลุ่ม สมมุติ กลุ่ม Recency สมมุติ Recency ได้ 5 นะครับ Recency ได้ 5 Frequency ได้ 5 แต่ Monetary ได้ 3 นะครับ ก็คือกลุ่ม 5 5 3 5 5 3 แบบนี้เราควรที่จะทำอะไร ก็คือเขาสดใหม่เนาะซื้อบ่อยด้วยแต่ Monetary ยังไม่ค่อยเยอะ คำถามของ นักการตลาดก็คือ เอ๊ะ เราจะทำยังไงดีเนาะ ถึงจะทำให้ลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยที่เฮ้ยค่อนข้างสดใหม่ค่อนข้างแบบชอบเราเนาะ มาซื้อเราบ่อยๆ บ่อยด้วยเนาะ แล้วก็มาซื้อแบบเพิ่งมาซื้อไม่นานนี้เอง ทำยังไงเราถึงจะ cross sell นะครับ ทำยังไงเราถึงจะ ขายสินค้าหรือบริการให้กับลูกค้ากลุ่มนี้เพิ่ม เพื่อให้เขาเป็น big spender กับเราได้ แบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นจะเห็นแบบนี้นะครับว่า RFM Model มันช่วยทำให้พอเราเอา 3 ตัวแปรตัวนี้เนี่ยมาใช้ในการซอยย่อยๆ กลุ่มลูกค้าของเราออกเป็นกลุ่มๆแล้วเนี่ยมันทำให้เราสามารถคิดต่อยอดต่อไปได้ว่าเราควรที่จะ take action อะไรกับลูกค้าแต่ละกลุ่มของเราได้ เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าของเรา ต่อไปได้ ในยุคนี้ที่การมีลูกค้าใหม่สักรายหนึ่งเนี่ยต้นทุนค่อนข้างสูงมากๆนะครับ อย่างที่ผมเคยเล่าใน episode ก่อนๆเนาะว่าค่าโฆษณาออนไลน์ก็มีนับวันก็มีแต่แพงขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ และลูกค้าก็พยายามหลีกหนีจากโฆษณา นะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมก็เลยอยากชวนให้ย้อนกลับมาดูนะครับว่าเราเนี่ยจะบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้าที่ เรามีอยู่แล้วเนี่ยได้อย่างไรนะครับ วันนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด follow StartWithWai Podcast นะครับเพื่อจะได้ติดตามคอนเทนต์ตอนใหม่ๆในทุกๆสัปดาห์ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
StartWithWai Podcast.